สวัสดีค่ะหนุ่มๆวันนี้นะคะลิต้ามีไอเทมเด็ดเคล็ดลับให้ปึงปังดึงดังมาฝากกันด้วยค่ะนี่เลยนะคะ Balance T Spray สเปรย์ชะลอการหลั่งค่ะปัญหาที่พบมากในคุณผู้ชายนะคะก็คือท่านชายเริ่มเสื่อมสมรรถภาพไม่แข็งไม่อึดไม่ทนแล้วก็ยังหลั่งเร็วอีกด้วยนะคะเจอปัญหาแบบนี้บ่อยๆสาวๆก็เซ็งเหมือนกันนะนี่เลยค่ะลองเอาตัวนี้ไปใช้นะคะรับรองว่าใช้ดีมากเห็นผลจริงแล้วก็ปลอดภัยค่ะลิต้าลองให้แฟนใช้นะคะบอกเลยว่าฟินตลอดทั้งคืนไม่ได้พักเลยค่ะก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะให้หนุ่มๆลองซื้อไปใช้รับรองว่าสาวๆต้องประทับใจแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะใช้งานง่ายด้วยเป็นขวดสเปรย์แบบนี้เลยขนาดเล็กพกพาง่ายเห็นเล็กๆแบบนี้ใช้ได้หลายครั้งนะคะใช้ฉีดก่อนปฏิบัติภารกิจละ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะฉีดพ่นเพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งนะคะรับรองว่าท่านชายจะผงาดพร้อมสู้รบในสนามรักอีกครั้งเลยค่ะตัวนี้นะคะขวดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งค่ะนี่เลยได้ถึงสองขวดเลยนะคะแล้วก็ยังส่งฟรีด้วยนะลองไปหาซื้อใช้กันนะคะรับรองว่าสาวๆต้องฟินแน่นอนค่ะ